คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อแนวทางของเลขพ่อจอหอเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีทั้งเลขเด่นเลขจับคู่ของพ่อนะพี่น้องเนาะครับผมพ่อก็จะจับให้เป็นบนล่างเลยเด้อครับผมครับแล้วก็จะมีพิเศษก็คือเป็นเลขดับบนสามสิบตัวล่างสามสิบตัวพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขดับครับผมก่อนที่เบิ่งแนวทางเลขของพ่อจอหอแอดมินกอมาเช่ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เอามาเป็นสะพานบุญให้กับทางลูกหลานเก่ามาเชียร์ครับผมส่งต่อแนวทางสู่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะครับผมก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขของพ่อจอหอกันเลยครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อจอหอเด้อครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
พ่อ พ่อครับมื้อนี้ลูกกับจิมาตามต่อเด้อครับพ่อที่ว่าพ่อจะ
ครับ
จับเลขสองตัวสามตัวให้แล้วก็ เลขดับเนาะพ่อเนาะครับ
จ้า ก็เลขดับพ่อส่งไปเลยเด้อ
เลขดับลูกเห็นแล้วครับพ่อเดี๋ยวลูกจะหลอกให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับเลขดับของพ่อ น่าจะเป็นบนหกสิบตัว
ครับ
ล่างหกสิบตัวบ่พ่อ
ฮะ เออนั่นแหละประมาณประมาณสามสิบกว่า
อ๋อสามสิบอ๋อสามสิบครับผม
สิบกว่าตัว
โทษที่พี่น้องย่างละสามสิบครับ
เออสามสิบสามสิบห้าไหม
ครับผม
แต่ว่าพ่อไม่ได้นับดู
ครับ
สามสิบห้าเนี่ยตัวแต่ว่า แต่ว่าก็อย่าไปเชื่อมากใครชอบตัวไหนก็ซื้อเอาเลย
อ๋อเบาๆไว้นะพ่อเนาะ
มุดว่ามุดว่า เอฟ ซี เขาชอบตัวที่เขารักๆที่สุดเนี่ย มันก็ไม่แน่นอนหรอกให้เขาซื้อไปเลย
ครับ
แต่ว่าของพ่อนี่พ่อคิดว่ามันก็ไม่รุดไงแต่ว่าก็มันก็ไม่แน่เนาะ
ครับผม
อืม
แต่ส่วนนี้คือพ่อแยกออกเลย
แต่พ่อแยกไว้หมดแล้วไอ้ตัวที่
ครับ
ที่พ่อเน้นไอ้ลงไว้ ต่อตัวเนี่ยพ่อพ่อแยกไว้หมดแล้ว
ครับเลขดับของพ่อนี่ตัวกลับโบเกียวแล้วครับผม ถ้าพ่อ
ตัวกลับตัวเด้อบอกเกี่ยวได้ตัวกลับออกตัวกลับได้
ครับผม ตัวกลับโบเกียว ครับ เหมือนเหมือนพอให้ดับสามสองนี่กับสองสามกับซื้อได้แล้วครับผมพวกได้เกียว
ได้ได้
ครับ
ตัวกลับไม่เกี่ยวตัวกลับมันออกได้
ครับ ครับพ่อเอาพ่อมาที่เลขอัน ตั้งหลักพ่อก็ยังคือเก่าบ่ครับผม
คือเก่า
ห้าเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งสอง วิ่งบนล่างเจ็ดยังคือเก่านะพ่อเนาะ
เจ็ดล่างบนเจ็ดล่างเจ็ดแทงไปเลย
ครับผมแทงเลย อันนี้ก็สองตัวบนครับพ่อบัดนี้
สองบนศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับผม
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สองห้า
สองห้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์ เก้าประตู
เจ็ดศูนย์เก้าประตู
พ่อ พ่อจะเน้นเออ สองประตู
ครับผม
หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดแค่นั้นเหรอ
หนึ่งเจ็ดกับสองเจ็ดเด้อครับผม
เน้นไปแล้ว จ้ะ
ครับ
ลองดู
ต่อมาก็ สามตัวป่ะครับพ่อ
สามตัวก็อ่าตัวเก่าอะไรศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสอง
กันกันไว้เน้นเน้นอยู่ศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ศูนย์สองเจ็ดสองประตู
ครับผม
ต้องงานเป็นตัวกันปะ
ครับ
อ่า
ตัวกัน
ใครชอบตัวกราฟก็ให้เขากราฟเอาเด้อไอ้เลขละบนล่างอะไรเป็นบนล่างเด้อหมดเนี่ย
โอ้อ๋อนี่เป็นชุดบนล่างป่ะพ่อ
ชุดบนล่างเลย
สองตัวบนล่างครับ
สองตัวบนล่างแต่ว่ามันมันจะมีสองตัวที่ว่าพ่อพ่อพ่อคัดออกมาจากเลขดับมันจะมีสองเก้ากับเจ็ดเก้าไอ้เก้าเก้าเจ็ด เลขล่างอย่างเดียว
คัดออกมา
คัดเลขดับ
ครับ พ่อยังไม่ได้ลงให้
ที่มันไม่ สองเก้า สองเก้าเก้าเก้าเจ็ดล่าง กันกันไว้
ครับผมกันล่าง
นอกนอกนั่นก็แทง ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนี่ก็แทง ล่างบนนั่นแหละ
ครับผมกันไว้เนาะพ่อเนาะเผื่อมัน อ่ามัน
อันนี้กันไว้สองเก้าก็เก้าเจ็ดเนี่ยเผื่อมันเก้ามันมา
ใช่ครับ ครับ สองเจ็ดกับเก้าเจ็ด
เออเป็นกันตัวกัน
เผื่อเก้ามา กันล่าง แล้วก็มา เลข สามตัวนี่ก็พอเน้นให้แค่สองหางเลยครับผมศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สองเจ็ดงวดนี้หลักร้อยของพอมีตัวใดครับผม
มีศูนย์กับเก้า
ศูนย์กับเก้าหลักร้อย ครับ ศูนย์กับเก้าหลักร้อยเลยครับพี่น้อง
เพราะเพราะว่าพ่อเน้นศูนย์นะ
ครับผม งวดนี้ก็ยังน่าจะศูนย์ก็ยังจะ เด่นอยู่บ่ครับผม
เด่นเด่นเด่นหลักร้อย
ศูนย์เด่นหลักร้อย
เด่น คิดนะเราลองดูดูกะว่ายังไงก็มันก็จะอยู่ในภายสามตัวนั่นแหละ
ครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องกับแนวทางเลขพจห
อ่า ตัวเต็ง ตัวเต็งตัวหน่อยจะแทงมากเด้อสามตัว
ครับ ฝันดีป่ะครับพ่อช่วงนี้
ก็ เผื่อ เผื่อมันจะเข้า
ครับผม
แต่มันแต่ว่าพ่อมันก็เพราะว่ามันจะไม่ลงไม่ลงล่างก็ขึ้นบนแค่นั้นเอง
คือ
ถึง
กันไว้แล้วนะพ่อเนาะกันบนล่าง
ถึง อย่างงวดก่อนมันแยกมันมันมันก็ ลงขึ้นบนหมด
<laughs> สลับกัน
ลงล่างข้างบนมันลงล่าง
<laughs> ครับ อัน
อย่างวันนี้มันก็มันก็สูตรเดียวกันนั่นแหละ
ครับผม
อืม
ก็คือเลขตั้งหลักที่พอจับเกี่ยวกันนี่เด้อครับพี่น้อง จะมีแถมเข้ามาก็คือเก่าครับผม
เด็ก
ที่เป็นตัวกันไว้ ก็คือสองเก้ากับเก้าเจ็ดนอกนั้นก็เป็นเลขที่อยู่ในเลขตั้งหลักของพ่อทั้งนั้นนะครับผม
อืมครับ
บ่ว่าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ครับสองเจ็ด นี่คือแนวทางของพ่อจอหอเด้อครับผม อ่าพ่อฝันดีป่ะครับช่วงนี้
มัน มันก็ฝันดีอยู่แต่ว่านี่แหละเป็นเลขฝันในตัว ตัวไอ้ ไอ้อะไร เก้าหนึ่งสองเนี่ยตัวตัวเลขพ่อฝัน
อ๋อพ่อฝัน
พ่อฝันได้สองเก้าพ่อฝันได้สองเก้าแต่ว่าพ่อ พ่อชอบหนึ่งสอง
ครับ ก็เลยเอาสองมาแทรกกลาง
วัน สองมันแทรกกลาง
ครับ อืม
อันหนึ่งแทรกกลาง
อ้าวโทษทีครับ <laughs> เอาหนึ่งแทรกกลางครับผม
อันหนึ่งแทรกกลาง
เอาครับพ่อ อัน
ลองดูดู
ลองดูนะพ่อเนาะเผื่อ
ไอ้ตัวมันเป็นในสูตรนะแต่ว่า ลักร้อยมันอยู่นอกสูตร
ครับ
ถ้าตามจริงอ่ะพ่อพ่อจะแทงสองเก้าที่นี่พอมาดูในสูตรแล้วมันไม่มีเก้าไงพอแล้วจะเป็นลักร้อยเลยไง
ครับผม
อืม
เอา
แต่
ลองเบิ่ง
แต่หนึ่งสวยนะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองก็สองห้าเด้อจะทิ้ง
ครับผม
กันกัน กันลองลงมาเนี่ยหนึ่งสองก็สองห้า
เก้าหางเนี่ยเล่นติดไว้เลยนะพ่อเนาะบนล่าง
อ่าเล่นเล่นไปเลยบนล่างเดี๋ยวจะแทงมากแทงหมูตัวพ่อเน้นๆไว้ให้นี่
ครับ เอาให้ถูกไว้ก่อนครับพ่อ
ตัวสามประตูเนี่ยหนึ่งสองก็สองห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแค่นั้นแหละ
ครับ
คิดว่านะ ถ้าว่าใครชอบตัวไหนก็แทงเอา
ครับผม เอาพ่อสำหรับคลิปนี้ลูกก็สิรบกวนพ่อจอหอสำนีเด้อครับผม ครับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มาเป็นสะพานบุญให้กับลูกกับหลานครับผม
ครับ
ครับพ่อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเด้อครับพ่อ
ครับครับขอให้โชคดีลูก
ครับ ครับพ่อเช่นกันครับ
โชคดีนะ ทุกคนทุกคนขอให้โชคดีงวดนี้
ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับอ่าเลขเด่นของพ่อจอหอก็คือ เจ็ดบนเจ็ดล่างนะครับเนาะครับผมแล้วก็เลขตั้งหลักที่พอจับคู่ให้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ